แซบ แซบ วัดแซบเฮ้ยเย้ยแมงมุมเฮ้ย
<sighs>
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
Can't remember what
ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Grounded เด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวมาดูกัน
happened. Hey,
เฮ้ย
where am I?
ฉันจำไม่ได้เลยอะ ว่าที่ที่ไหนเนี่ย
What the heck is this place? Big!
ทำไมทุกอย่างมันดูใหญ่ไปหมดเลย
Whoa.
ว้าว
Or am I really, really
หรือว่าที่จริงแล้ว
small?
ฉันต่างหากละที่ตัวเล็ก
Okay, game plan. Figure out where I am,
เอาล่ะ นี่คือแผน
find out what happened,
หาว่าที่นี่ที่ไหน
then knock it down hoop style.
เกิดอะไรขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาแบบ Hoop Style อ๋อ นี่เป็นฐานของเราเหรอครับเนี่ย กดชิปเพื่อวิ่งไม่ทันแล้วครับ <laughs> มันกดมาด้วยสัญชาตญาณเกมเมอร์
Whoa, I'm not just small, I'm tiny. How the heck did I end up here?
เป็นฐานนะ เป็นฐานวิจัยปะ มด อันนี้มดเขาจะกัดเราก่อนไหมฮะ ผมหวังว่าจะไม่นะ เดี๋ยวเราเก็บอะไรพวกนี้ไปก่อนรอบๆฐานแล้วก็ รู้สึกว่าจะนำไปวิจัยก่อนนะ ใช่ปะใช่แหละ เด็ดหมดอะยงยาจังหวะนี้ ไหน วิจัยหินให้ผมหน่อยสิ ว่าหินเนี่ยมันทำอะไรได้ ว้าว ขวาน วิจัยเรียบร้อย โอ้โห มันวิจัยได้3ครั้งเลยนะ ใช่ไหม แล้วก็รอชาร์จใช่ไหม หมดแล้วครับ โอ้โห รอ8นาที บ้าไปแล้ว8นาทีในเกมใช่ไหม ผมว่าไม่นะครับ <laughs> น่าจะ8นาทีจริงๆอ่ะ มันโหดร้ายไปป่าวะ View detail กดแท็บ อาวุธ โอเค เราเก็บตามเก็บต้นอ่อนก่อนแล้วกัน Plant fiber อันนี้มันคืออะไรนะ ต้นอ่อนเหรอ ต้นอ่อน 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 อ่ะ ไฟเบอร์ อ่ะ ตัวอะไรมันเต็มไปหมดเลยเฮ้ย อะไรอะ เรา เชิญครับ เชิญกินตามสบาย
Is that a basket?
ไอ้ต้นอ่อนที่ว่าเนี่ยมันคือต้นนี้ป่ะ ใช่ไหม yeah spring yeah ต้นอ่อน เก็บครับ ใช้เยอะ ใช้เยอะมาก เอาไม้หมด อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ ขอร้องรู้จักว่า social distance น่ะ ตื่นตัวนะ ตื่นตัว ถ้าเราไม่มีขวานเนี่ย เราก็ตัดต้นไม้ไม่ได้ใช่ไหม เอ้า in backpack อะไรคือ backpack ของผมวะ นี่โวเว่น เราจะคราฟยังไงอะ คือเราจะคราฟยังไงอะไป hot craft hot craft โอเคฮะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ที่รู้เราน่าจะได้ขวานละ ยับ แล้วก็มี spear ใช้ด้วย นี่มีทั้งขวานและอาวุธ ให้ตายสิ ว้าว หาอะไรกินครับ ผมว่าเนี่ยแหละ แตก เก็บ เห็บ กินเห็บ กินได้เหรอ แต่เราเนื่องจากเราเป็นผู้เล่นไทยนะครับ เพราะฉะนั้น การกินแมลงนี่มันเป็นเรื่องปกติ ปกติก็บ้าแล้วนี่มันเนื้อแมลงเลยนะ ผมจะเช็คของผมยังไงอ๋อ โอ้หินผมหมดเลยนะ โอเค เราจะกรามเก็บหินไปก่อน กลัวหลงวะกลัวหลงเอาเรื่องเลย ผมนี่ยิ่งเป็นโซโลใน real life อยู่ ตัดก่อน ตัดหญ้า ไม่คิดว่าการตัดหญ้ามันยากขนาดนี้ มาเป็นงี้เลยเหรอ่ะ เอางี้เลยเหรอ่ะนายแบกมาอย่างงี้เลยเหรอ่ะ เราก็มาวิจัยอย่างนี้เลยนะ เอาวิจัยได้ด้วยเอาวิจัยแม่งอย่างเงี้ย หลังคาสามเหลี่ยม วางไงเนี่ย วางก่อน อึช โอ้ ปาด้วยความแรง ว่าแต่อะไรมันกึกกักเต่าทก ผมว่าเต่าทองเกมนี้จะไม่ดุนะครับ ตอนนี้แล้วเต่าทองเป็นสัตว์น่ารัก คุณเชื่อผมดิ ทำไมเวลามันนานขึ้นวะ <laughs> มันนานขึ้นวะหรือผมคิดไปเอง วิจัยมาให้หมด โอ้โห ชาร์จหมด กลับละ ผมว่า workbench เนี่ยนะสำคัญนะ เพราะมันเหมือนแบบเป็นโต๊ะคราฟเลยอะใช่ปะ คุณดูไว้ว่าเกมนี้มันตัดไม้ยากขนาดไหน เอ้ย ตัดหญ้าดิ กว่าจะตัดหญ้าได้แต่ละต้นคุณ เพราะฉะนั้น คุณจงดีใจไว้เถอะว่าคุณสามารถเดินเด็ดหญ้าได้ อย่างง่ายดาย ให้ตายสิ เฮ้ย โห ผมว่าคำว่าดุร้ายยังน้อยไปอะสำหรับเต่าทองตัวเนี้ย <laughs> ต้องบอกว่าแม่งโคตรดุนะครับ โคตรดุ เฮ้ย ลืมน้ำเลยว่ะ เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้ เดินผ่านหน้า ตาย ยังไม่มีน้ำกินเลยว่ะ น้ำนี่กินได้ไหม จะตายไหมเนี่ย ว้าว ว่ายน้ำได้ ขึ้นก่อนกลัว กลัว
Can't waste food.
แคนบิสฟูด อ่ะ กินมันกินได้ก็กินไปนะครับ มื้อนี้เรากินเห็ดมื้อต่อไปกินแมลง กินเห็ดดีกว่า <laughs> กินเห็ดดีกว่า คือแมลงอ่ะ มันก็ต้องทอดก่อนวะมันต้องทอดนะครับผมว่าการทอดนี่มัน เหมาะกับพวกแมลงที่สุดละ เราหา sap ไม่เจอว่ะ ถ้าเราไม่มี sap เราก็จะไม่มี workbench นะครับ แล้วผมก็คิดว่า workbench เนี่ยสำคัญแล้วสำคัญกว่านั้นก็คือผมหลงละ ไม่นะ เฮ้ย อย่าหลงขอร้อง ได้โปรด ไม่ใช่แล้วตรงนี้ไม่ใช่แล้ว จริงๆแล้วผมเป็นคนที่หลงทางง่ายนะฮะ ให้ตายสิ เมื่อกี้กะว่าจะเดินตรงๆไม่เลี้ยวไปไหนนะเราออกนอกเส้นทางมาละ งานเข้าละ แล้วมีแมงมุมเดินเพ่นพ่านแถวนี้ด้วย เห็ด อันนี้อะไรฮะ กล่องนม หมด เฮ้ย เดี๋ยวเย้ย เย้ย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  อ๋อมันไม่ได้จะกัดเรานะครับ แมงมุม เฮ้ยอ๋อ ผมจำไอ้ขวดนี้ได้ มันอยู่แถวๆนี้แหละฐานเราอะเพราะว่า ไอ้ขวดมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้แท่งอะไรไม่รู้ใหญ่ๆอะ อย่าเข้าไปอะ อุ้ย ว้าว มิ้น อ๋อต้องใช้ค้อน เรามีแต่ขวาน เราเจอทางกลับบ้านแล้วท่านผู้ชม ว้าว เฮ้ยนี่ เห็นอะไรไกลๆ ไปกินน้ำที่พื้นมันไม่ดีนะครับ นี่ไง ศูนย์วิจัยของเรา โอเคชาร์จเต็มละ เดี๋ยว <laughs> อ่ะ วิจัยมึงเนี่ยแหละตัวอะไรก็ไม่รู้วิจัยแม่ง อะไร หน้ากากกันแก๊ส ต้องใช้ด้วยเหรอ อย่างน้อยมดก็เป็นมิตรกับเรานะครับ Dry grass เย้ย Dry grass ยับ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 เก็บเก็บเก็บ เฮ้ยของหายากเอาเรื่องนะมันได้น้อยอ่ะคุณตัดมาทั้งต้นได้ 3-4 ชิ้นเลยอ่ะ เฮ้อ เฮ้อ ยังกับเกมตี monster เอ้ยมันเริ่มมืดแล้วดีกว่า เรายังไม่มีแม้กระทั่งที่จะซุกหัวนอนเลยนะ ใจเย็นได้ไหม เราไม่อยากไปหาหญ้าแห้งไกลๆ <laughs> กลัวหลง สัญลักษณ์ นี่ เก็บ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 โอเคน่าจะพอละ เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้จะคราฟอันนี้ผมจะคราฟอะไรวะ ที่ทำอาหาร นี่ ตั้งแคมป์เลย ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้แล้วกันนะเรียบๆดิ ตรงนี้ดีกว่าใกล้ฐานดิไฟไหม้ <laughs> ไฟจะไม่ฐานวะ ผมหวังว่ามันจะไม่มีระบบไฟไหม้นะครับ มันตั้งตรงๆดิเฮ้ยสวยๆดิ นี่แหละ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเนื้อย่างเลย อะไรเนี่ยเฮ้ยเกะกะจริงเลย วาง โอเคให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย สุกยัง อ้าวสุกแล้ว <coughs> ดีนะว่าไฟไม่ดับคุณ <laughs> ไฟติดตลอดนะฮะ กินเลยกินแบบคนไทย โอ้ยหน้าตานี่บ่งบอกถึงความอร่อย ผมบอกเลยว่ามันเยี่ยมไปเลยแหละนะ ตอนนี้เวลา 4:35 น.แล้วก็อันนี้อันนั้นสิทธิ์ให้หมดเลยฮะเพราะว่ากว่าเราจะหาของ17 นาทีเลยอ่ะ <laughs> โหดร้ายจังวะ นี่ผมรู้สึกว่าของมันเยอะจน ผมไม่รู้จะคราฟยังไงแล้วนะเนี่ยผมจะเอาอะไรก่อนดีชุดเกราะแล้วกันภารกิจของเราก็คือหา sap นะครับ sap ก็คือยางไม้และทางเดียวที่เราจะได้ยางไม้ก็คือไปหาต้นไม้ฮะ ทำมดล้าง เฮ้ย งูปะเนี่ยอยู่บนตัวงูปะเนี่ย ไม่ใช่ไปมาวิ่งอยู่บนตัวงูนี่ร้องจากเลยนะเฮ้ย เฮ้ยยางไม้ปะเฮ้ยยางไม้ยางไม้ sap เรียบร้อย sap sap วัด sap เฮ้ยเย้ยแมงมุมเฮ้ย ชื่อตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> เฮ้ยติด เดี๋ยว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  โอเคไม่ตามมานะ หัวใจจะวาย อ้าว เรียบร้อย ไม่รู้กระรอกไม่ถูกใจสิ่งนี้ ผมเป็นไอ้กระรอกในไอเอทอ่ะมันชอบกินในลูกนี้มากเลยนะ เฮ้ยเชี่ยแมงมุมกี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้ามีดัก จุกจุกข้างหน้ามีอีกตัว มีอีกตัวเนี่ยเข้าฐานละ หวังว่าในฐานจะปลอดภัย แล้วไฟเป็นอะไร เฮ้ยไฟจะดับนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับแซปทำอะไรไม่ได้ฮะ ผมมีวิจัยแล้วแบบไร้ค่าอะไรเงี้ย ว้าว มีเกราะเป็นเกราะเปลือกของไอ้ต้นนี้นะ Smoothie Station ชื่อน่ากินใช่ไหม แต่ปัญหาคือตัวข้างนอกเว้ย ผมว่าถ้าเราจะตั้งแคมป์อยู่ตรงเนี้ยมันโคตรของโคตรของโคตรจะไม่เหมาะสมเลยฮะ ทางเดียวที่เราจะ ไปละ มันอยู่นู้น มันอยู่นู้นผมไปตรงนี้ เฮ้ยแซปปะแซปปะ อุ้ยแซปเต็มเลย ขอสักหน่อยหิวแซป ขอสักหน่อยเถอะ อย่าเพิ่งมายุ่งนะแมงมุม ขอแซปนี้ก่อน อุ้ยเต็มเลยคุณโอ้โห โอ้แซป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  แซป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  โอเคฮะเราจะกลับบ้าน เฮ้ยนี่มันที่เดิมนี่หว่าเฮ้ย อ๋อนี่มันที่เดิมถูกละ โอเคฮะข้างหน้ามีแมงมุมเอ้ยเต่าทอง เชี่ยผมว่าผมรู้สึกเฮ้ย เต่าทองเต็มเลยแล้วเต่าทองโคตรจะไม่เป็นมิตรเลยเกมเนี่ยมันไม่น่ารักเหมือนชีวิตจริงเลยวะ กลับครับ เอาของกินเก็บไปหน่อย โอเค เราอยู่ในเส้นทางแล้วเส้นทางไหนไม่รู้แหละ <laughs> แต่อยู่ในเส้นทางแล้ว มันเบลอหมดเลยอ่ะ โอ้ยเรากลับมาถูกว่ะ โอ้น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเป็นโลหิตอันนี้คืออะไร เพิ่งมาเห็น ให้กดเหรอโอเค กดแล้วไงต่อ โอเคฮะ unblock อย่ามาขวางกั้น อย่ามาขวางกั้น ส่องเลเซอร์โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น นี่ชนแล้วชนแล้วหาจุดของเลเซอร์อะไรสักอย่างนี่ไงจุดที่พัง Weak of laser นี่ปะ มีแต่เลเซอร์เนี่ยที่ไม่แข็งแรงแล้วไงอะ ทำไงอะ แม่ผมสอนว่าอะไรพังลองเคาะดูก่อนลูก ลองเคาะดูก่อน ทำไง เอาไว้ก่อนแล้วกันทั้งนั้นเอ้ย เย้ยไม่เห็น ลงแล้ว เข้ามาไม่ได้นะเข้ามาไม่ได้ในตัวใหญ่อย่า ไปแล้วครับ มันไปแล้วผมก็ไปเหมือนกันนะ ไปแล้ว เพราะว่าผมต้องไปศึกษาวิธีเล่นมาให้ละเอียดหน่อยแหละพวกแบบโอ้ยเสียงลง พวกคราฟเตียงอะไรพวกเนี้ยครับ ผมว่าเตียงเนี่ยสำคัญแน่นอน แล้วก็ workbench ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไรเรานะผมไม่อยากได้เตียงอ่ะ มีไหมไม่อยากอยู่ตอนกลางคืน มันร้อน เรา smoothie station มาก่อนแล้วกัน โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอใหม่ใน part หน้านะฮะ เดี๋ยว part นี้ผมขอไป ศึกษา กำลังหิวกำลังหิว โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ไปละ